โยปุเพกตะกัลยาโน กัตโถ มนุพุชติ แปลว่าบุคคลผู้มีความสำนึกถึงผู้มีคุณแก่ตน บุคคลนั้นย่อมมีความเจริญในเบื้องหน้า รู้บุญคุณของท่านในการก่อน ระลึกย้อนได้หมดกำหนดไว้ ตอบแทนคุณท่านบ้างอย่างตั้งใจ ตามวิสัยมุ่งมั่นกตัญญู รู้คุณแล้วรู้ตอบให้ชอบที่ ประโยชน์มีได้หมดไม่อดสู เพราะมีคุณสำคัญกตัญญู ทุกคนผู้ชายหญิงไม่ชิงชัง สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอด รายงานตัวครับเดี๋ยวเรามาเริ่มวันนี้ด้วยนิทาน คติธรรมกันสักเรื่องหนึ่ง มีลาอยู่คู่หนึ่งครับ เจ้าของเขาเลี้ยงไว้ใช้งานด้วยกัน มันก็เลยกลายเป็นเพื่อนรักกันไปไหนก็ไปด้วยกัน วันหนึ่งเจ้าของก็พาบรรทุกสินค้าไปขายในเมือง โดยที่บรรจุเกลือใส่กระสอบก็พาดไว้บนหลังลา บรรจุนุ่นใส่กระสอบก็พาดบนหลังลาอีกตัวหนึ่ง เสร็จแล้วก็ออกเดินทางลงจากดอยตั้งแต่เช้ามืด วันนั้นลาตัวบรรทุกเกลือไม่สบายเจ้าของก็ไม่รู้ ประกอบทั้งบรรทุกหนักใส่ไปเยอะ มันหนักก็เดินขาสั่นเซไปเซมาตัวเองก็ไม่สบายด้วยถูกเจ้าของเฆี่ยนตี พอสายก็ได้หยุดพักกินหญ้ากินน้ำ ระหว่างพักกินหญ้าลาตัวบรรทุกเกลือก็ขอร้องเพื่อนบอกว่า เพื่อนเอ้ย ฉันไม่สบายอ่ะช่วยบรรทุกเกลือแทนฉันด้วยหน่อยได้ไหมล่ะ ไอ้ตัวที่บรรทุกนุ่นก็บอกไม่ได้ไม่ได้ไม่เอา ข้าแบกนุ่นเบาสบายอยู่แล้วเรื่องอะไรจะไปเปลี่ยนไปบรรทุกให้หนักทำไม คำตอบของเพื่อนก็ทำให้ลาตัวบรรทุกเกลือนี่ต้องกล้ำกลืนความขมขื่นไว้แทบน้ำตาตกใน ไม่คิดว่าเพื่อนรักจะแล้งน้ำใจในยามไม่สบายอย่างนี้ เมื่อเจ้าของเห็นลาทั้งคู่กินหญ้ากินน้ำหายเหนื่อยแล้วก็พาออกเดินทาง โดยให้บรรทุกสินค้าเหมือนอย่างเดิม ลาตัวบรรทุกนุ่นก็ดีใจมากมันไม่รู้สึกเดือดร้อนอะไรเลยเพราะมันเบาอ่ะในขณะที่เพื่อนของมันในทั้งป่วยทั้งบรรทุกหนัก พอออกเดินทางต่อมาพักเดียวเกิดครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนตกลงมาเทลงมาใหญ่กว่าจะหาที่หลบฝนได้สินค้าเปียกหมด ครั้นฝนหยุดตกเจ้าของก็พาออกเดินทางต่อ ทีนี้เกลือเนี่ยมันถูกน้ำฝนมันก็ละลาย น้ำหนักมันก็ลดลงเรื่อยๆไอ้ลาตัวบรรทุกเกลือก็เดินเบาสบายขึ้นมันก็ได้เลียกินน้ำเกลือตามตัวของมันก็ทำให้อาการที่ไม่สบายนี่ทุเลาขึ้น ส่วนนุ่นนี่มันดูดซับน้ำฝน น้ำหนักมันก็เพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว ไอ้ลาตัวบรรทุกนุ่นเนี่ยเดินขาสั่นนะปัดไปปัดมาก็โดนเจ้าของเฆี่ยนตี กว่าจะไปถึงในเมืองมันก็ถูกตีซะขาบวมเลย เจ้าของลาก็พาลาคู่นั้นไปพักค้างคืนในเมือง ตอนกลางคืนลาตัวบรรทุกนุ่นน่ะเหนื่อยมากเลยนะเกิดไม่สบาย โดยที่เจ้าของไม่รู้ ลาตัวบรรทุกเกลือเมื่อรู้ว่าเพื่อนไม่สบายก็เข้าไปปลอบใจ บอกเพื่อนไม่สบายเหรอไม่เป็นไรหรอก พรุ่งนี้จะบอกเจ้าของให้หายามารักษานะ แล้วถ้ามีสินค้าหนักเดี๋ยวข้าจะรับอาสาบรรทุกเอง ลาตัวบรรทุกนุ่นก็ได้แต่นิ่งเงียบ ไม่ตอบสักคำมีแต่น้ำตาไหลซึมออกมา มันก็เกิดความซาบซึ้งในน้ำใจของเพื่อนมันมาก ในขณะเดียวกันก็เกิดความละอายในการกระทำของตัวเอง มันเพิ่งจะเข้าใจในคำว่าเพื่อนรักเพื่อนแท้ก็ตอนนี้เอง นับแต่นั้นมามันก็ให้ความช่วยเหลือเพื่อนของมันด้วยดีตลอดมา โบราณเขาบอกว่าดูน้ำใจเพื่อนจะรู้ได้ในยามคับขันระหว่างเดินทางร่วมกัน ดูน้ำใจคู่ครอง ก็รู้ได้ในยามตกทุกข์ได้ยากหรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่สบาย โบราณบอกว่าอันเพื่อนดีมีหนึ่งถึงจะน้อย ยังดีกว่าร้อยเพื่อนริษยา ดุจดังเกลือมีน้อยด้อยราคายังดีกว่าน้ำเค็มเต็มทะเล เขาเล่ากันว่าวันหนึ่งหน้าทำนานี่มีชาวนาคนหนึ่งนั่งพักผ่อนอยู่บนเถียงนา ได้ยินเสียงขู่ฟ่อฟ่อของงูเห่าดังขึ้นที่ริมคันนา เขาก็รีบลุกขึ้นส่องดูเห็นงูเห่ายกหัวชูคอแผ่แม่เบี้ยขู่ฟ่อฟ่อหลบไปหลบมาเป็นพลวัน งูเห่าหลบในลักษณะกระโดดถอยหลัง เขาก็มองดูเอ๊ะงูเห่ามันสู้กับอะไร ก็เห็นคู่ต่อสู้ของมันเป็นตัวสีแดงๆเท่ากับนิ้วมือ วิ่งมุดเข้าใต้ท้องงูเห่าซึ่งทำให้งูเห่ากระโดดถอยหลัง ตะขาบอะครับตะขาบงูเห่าคงจะฉกกัดตะขาบลำบากเพราะผิวหนังมันแข็งมันลื่นแล้วก็ตัวเล็ก สักพักเดียวงูเห่าก็เลื้อยหนีลงน้ำคงจะหนีไปเห็นแต่น้ำกระเพื่อมกระจายกระเด็นขึ้นมาเพราะงูเห่ามันดิ้นหมุนบิดตัวแรงแรงในน้ำ พอน้ำค่อยๆหยุดกระเพื่อมก็เห็นงูเห่าลอยขึ้นมาในท่าหงายท้อง ส่ายหัวส่ายหางเบาๆชั่วขณะหนึ่งก็นิ่งไป ตาย สักพักตะขาบก็โผล่ขึ้นจากน้ำว่ายเข้าไปอยู่ใต้กอหญ้าที่ริมคันนานั้น ชาวนาคนนี้ก็นำเรื่องนี้ไปถามคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านว่าทำไมตะขาบตัวนิดเดียวมันสามารถปราบงูเห่าได้ ก็ได้รับการบอกเล่าบอกว่าสมัยพระเจ้าสร้างโลกเนี่ยพระเจ้าคงจะประทานสัตว์ต่างๆพร้อมกับสรรพสิ่งอื่นๆแก่โลก มีมนุษย์มีสัตว์มีพืชมีภูเขาแม่น้ำบังเกิดขึ้นในโลกแล้วก็มีเทพเจ้าคอยเฝ้าแล้วก็ตามดูแลรักษาสิ่งนั้นอยู่ตลอดเวลา ครั้งหนึ่งเทพเจ้าผู้เป็นประมุขก็ตรัสถามปัญหาในที่ประชุมว่าเหตุการณ์บนโลกมีสิ่งใดดำเนินไปผิดปกติบ้าง เทพฝ่ายที่รักษาแม่ไก่ก็ร้องเรียนบอกว่าแม่ไก่ที่ส่งลงไปเกิดบนโลกนั้นน่ะ ได้ขยายพันธุ์เพิ่มขึ้นแต่ว่าก็ถูกงูเห่ากัดตายไปเป็นจำนวนมากทีเดียว ขอให้ พระประมุขได้โปรดเมตตาหาทางผ่อนคลายช่วยเหลือแม่ไก่ ส่งสัตว์อื่นลงไปปราบงูเห่าด้วยเถอะ ที่ประชุมเทวดาก็ตกลงส่งสัตว์เลื้อยคลานตัวเท่านิ้วมือมีชื่อว่าตะขาบ ลงมาปราบงูเห่า แต่เกรงว่าภายภาคหน้าตะขาบนี่มันจะมีจำนวนมากเกินไปไม่มีสัตว์อื่นควบคุมก็จะเดือดร้อน ที่ประชุมเทวดาก็เลยกำหนดให้แม่ไก่ทำหน้าที่ปราบตะขาบไปด้วย ดังนั้นก็เกิดวงเวียนชีวิตระหว่างสัตว์ทั้งสามชนิด ก็คือแม่ไก่นี่ไล่จิกกินตะขาบแต่ว่าตะขาบนี่สามารถปราบงูเห่า แล้วงูเห่าก็สามารถกัดแม่ไก่ได้วนเวียนกันอยู่อย่างเนี้ยตลอดมา เป็นการปรับความสมดุลกันเองของธรรมชาติ นี่นิทานโบราณครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ มาเริ่มกันด้วยนิทานของดร.อาจองค์ชุมสาย กันอีกสักเรื่องนะครับ เรื่องเจ้าของโรงสี แล้วก็ลาชั้นดีนะครับ เรื่องมีอยู่ว่านานมาแล้วณหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีเจ้าของโรงสีผู้เป็นพ่อ อาศัยอยู่กับบุตรชายวัย8 ขวบในที่ดินผืนเล็กๆของตัว สองคนพ่อลูกก็อยู่กันอย่างพอมีพอกินแต่ก็ถือว่ามีความสุขดีมาก วันหนึ่งเจ้าของโรงสีผู้เป็นพ่อก็เกิดความคิดว่าตัวเองน่าจะขยายขนาดของโรงสีให้มันใหญ่โตขึ้นสักหน่อย ก็เลยบอกแกบุตรชายบอกว่าพรุ่งนี้ลูกต้องตื่นแต่เช้านะ พ่อจะนำลาของเราไปขายในเมืองสักหนึ่งตัวเพื่อจะนำเงินมาลงทุนขยับขยายโรงสี ใครๆก็พูดว่าลาของเราน่ะมันมีแรงดี เพราะฉะนั้นพ่อคิดว่า เราน่าจะขายลาได้ราคาดีมากทีเดียวละ เช้าวันต่อมาสองพ่อลูกก็ต้อนลาเดินทางเข้าเมืองแต่เช้าตรู่ เขากับบุตรชายก็ช่วยกันต้อนลาอย่างทนุถนอมด้วยกลัวว่าหากลาบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยระหว่างเดินทางอาจจะทำให้เสียราคาได้ เมื่อเดินมาได้ไม่ไกลนักก็ปรากฏหญิงสาวที่เพิ่งกลับจากในเมืองกลุ่มหนึ่งเดินสวนมาพอดี หญิงสาวคนหนึ่งในกลุ่มนั้นเห็นพ่อกับบุตรชายช่วยกันต้อนลาให้เดินไป ก็หัวเราะขึ้นพร้อมกับพูดกับเพื่อนๆของเธอบอกว่าตายดูนั่นสิ พวกเธอเห็นใครที่โง่ขนาดนี้ไหม พวกเขาช่วยกันต้อนลาในขณะที่ตัวเองต้องเดินย่ำเท้าไปเองทั้งๆที่พอจะขี่มันได้แท้ๆแต่ไม่ขี่อ่ะเดิน <laughs> เจ้าของโรงสีเมื่อได้ยินถ้อยคำอย่างนี้ก็รู้สึกอับอาย ก็เลยหันไปบอกกับบุตรชายบอกว่าลูกเอ้ยขึ้นไปขี่ลาเถอะเดี๋ยวจะมีคนว่าเราโง่อีก เจ้าของโรงสีก็ช่วยอุ้มบุตรชายขึ้นนั่งบนหลังลา จากนั้นเขาก็เดินเคียงไปข้างๆโดยความรู้สึกที่สบายใจขึ้น เดินมาได้สักครู่เจ้าของโรงสีก็สวนทางกับสุภาพบุรุษสูงอายุกลุ่มหนึ่ง เมื่อเห็นเจ้าของโรงสีเดินเคียงไปกับลาโดยมีบุตรชายนั่งอยู่บนลาอย่างนั้น พวกสุภาพบุรุษสูงอายุก็หันไปวิพากษ์วิจารณ์กันในกลุ่ม นั่นเห็นไหม นี่แหละคือเครื่องพิสูจน์ในเรื่องที่ข้าเคยพูดเอาไว้ว่า ทุกวันเนี้ยไม่มีใครสนใจใยดีอะไรกับคนแก่หรอก ดูเจ้าเด็กคนนั้นสิมันช่างขี้เกียจจนน่าตำหนิเหลือเกิน มีอย่างที่ไหนตัวเองเป็นลูกแต่กลับขึ้นไปนั่งขี่ลาสบายใจ แล้วก็ปล่อยให้พ่อเดินตามอย่างนั้นน่ะ โอ้ข้าเห็นแล้วทนไม่ได้จริงๆแล้วเขาก็หันไปต่อว่าบุตรชายเจ้าของโรงสีอย่างดุดัน ลงมาเดี๋ยวนี้นะเจ้าเด็กถอย ให้พ่อเจ้าได้พักแข้งพักขาที่เมื่อยล้าเสียบ้างสิ เจ้าของโรงสีได้ยินอย่างนั้นก็รีบบอกให้บุตรชายลงมาจากหลังลา ส่วนตัวเองก็ขึ้นขี่แทนที่ เดินมาได้อีกสักครู่หนึ่งก็พบกับกลุ่มของผู้หญิงและเด็ก คราวนี้มีเสียงหลายเสียงก็กล่าวประณามขึ้นมาว่าตายตายคนเห็นแก่ตัว ตัวเองขี่ลาสบายใจปล่อยให้เด็กตัวนิดนึงขนาดนั้นเดินไปได้ยังไงนะแย่ที่สุดเลย เจ้าของโรงสีได้ฟังอย่างนั้นก็ให้บุตรชายขึ้นมานั่งข้างหลังตน แล้วก็ออกเดินทางต่อไป เมื่อคนทั้งสองเดินทางมาจนใกล้เขตเมืองก็มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งเดินเข้ามาขวางทางไว้ พร้อมกับถามเจ้าของโรงสีว่าขอโทษนะที่ต้องทำให้ท่านเสียเวลา แต่ข้านะมีเรื่องข้องใจเรื่องนึงอยากจะกล่าวถามท่านสักหน่อย มีอะไรว่ามาเลย ไม่ทราบว่าลาตัวนี้เป็นลาของท่านจริงๆหรือเปล่า ใช่ถูกแล้ว จริงเหรอโอ้ยเป็นการยากจริงๆที่จะเชื่ออย่างนั้นอ้าวทำไมอ่ะ เจ้าของโรงสีก็เริ่มกังวลเห็นทีว่าเขาคงจะทำอะไรกับลาตัวนี้ผิดไปสักอย่าง เพราะว่าคงไม่มีเจ้าของที่แท้จริงคนไหนกล้าใช้งานลาของเขาหนักอย่างนี้หรอกนะ อ้าวถ้าอย่างนั้นข้าพเจ้าควรจะทำยังไงล่ะ ถึงจะเหมือนเจ้าของลาที่แท้จริงอ่ะเจ้าของโรงสีก็ถามอย่างกังวลใจ ท่านก็อย่าใช้งานให้มันหนักนักสิ หากว่าท่านเป็นเจ้าของลาจริงท่านและบุตรชายของท่านก็ควรจะแบกลาตัวนี้เสียมากกว่าที่จะให้มันต้องแบกพวกท่านอยู่อย่างนี้ เจ้าของโรงสีก็ทำหน้ายุ่งยากใจอยู่เดี๋ยวหนึ่ง เอาละเพื่อให้เป็นที่พอใจของท่านเนี่ยข้าพเจ้าก็จะพยายามมานะ ดังนั้นเจ้าของโรงสีก็บอกให้บุตรชายไปหาเชือกมาขดหนึ่ง แล้วเอามามัดที่ขาคู่หน้าคู่หลังของลา ส่วนตัวเขาก็ไปหาท่อนไม้ในบริเวณนั้นสอดเข้าไปในระหว่างช่องระหว่างขาทั้งสองของคู่ของลาที่ถูกมัด จากนั้นสองพ่อลูกก็ช่วยกันยกไม้ที่สอดร่างของลาขึ้นแล้วก็แบกลาเข้าไปขายต่อในเมือง สภาพคนสองคนและลาหนึ่งตัวในตอนนี้นะเรียกได้ว่าพิลึกพิลั่นเป็นที่สุด แต่เจ้าของโรงสีก็ยังไม่รู้ตัวและคิดว่าเขาได้ทำไปในสิ่งที่เหมาะสมที่สุดแล้ว จนกระทั่งเมื่อต้องเดินข้ามสะพานไปนั้นตรงสะพานมีชาวบ้านสัญจรไปมามากมาย ดังนั้นเมื่อทุกคนเห็นเจ้าของโรงสีและลูกชายหามลาเดินอยู่ในสภาพประหลาดอย่างนั้น ก็พากันชี้ชวนให้ดูเป็นที่ขบขัน หลายคนถึงขนาดวิ่งตามไปดูแล้วก็ส่งเสียงหัวเราะกันเกลียวกราว ลาเป็นสัตว์ที่ไม่ชอบเสียงเอะอะอยู่แล้วโดยธรรมชาติ อีกทั้งตัวเองก็กำลังตกอยู่ในสภาพลำบากทุลักทุเล มันก็ออกแรงดิ้นจนเชือกขาดแล้วพลัดตกตูมลงไปในแม่น้ำ เจ้าของโรงสีก็ได้แต่มองดูสายน้ำที่เชี่ยวกรากพัดพาลาของตัวหายลับไปต่อหน้าต่อตา โดยที่ไม่สามารถจะช่วยอะไรมันได้เลย ถ้าเราเดินมากับลาอย่างตอนแรก ไม่ต้องเชื่อคำใครอ่ะป่านนี้เราคงนำลาไปขายในเมืองได้แล้วนะพ่อนะ ลูกชายเจ้าของโรงสีกล่าวอย่างไร้เดียงสา ซึ่งทำให้เจ้าของโรงสีรู้สึกละอายใจแล้วก็สำนึกได้เขาก็บอกกับลูกชายบอกว่า ใช่แล้วลูก เป็นเพราะพ่อไม่มีความหนักแน่นในความคิดของตัวเองเราถึงไม่ได้ขายลาอย่างที่ตั้งใจไว้อย่างนี้โรงสีของเราก็ขยับขยายไปมากกว่านี้ไม่ได้ ซ้ำร้ายเรายังต้องสูญเสียลาซึ่งเป็นสมบัติสำคัญของเราไปอีกซะด้วย หนูๆทั้งหลายการยอมรับฟังความคิดของคนอื่นนั้นเป็นเรื่องดีแน่ทีเดียว แต่ว่าการยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นกับการยอมทำตามความคิดเห็นของทุกคนเนี่ยมันเป็นละเรื่องคนละเรื่องกัน เมื่อเธอมุ่งมั่นใจว่าจะทำสิ่งใดแล้วเธอย่อมมีจุดหมายเป็นของตนเอง แล้วก็มีวิธีที่จะไปให้ถึงจุดหมายนั้นอยู่แล้วภายในใจ แต่บางครั้งก็จำเป็นต้องเปิดใจรับฟังคำติติงหรือว่าข้อแนะนำของคนที่มีประสบการณ์มากกว่า เอามาใคร่ครวญดูบางอย่างมีเหตุมีผลบางอย่างก็ไม่มี ประสบการณ์ของเขาอาจจะช่วยเกื้อหนุนความคิดของเธอแล้วก็ทำให้งานชิ้นนั้นสำเร็จเร็วขึ้น หรือว่าประสบการณ์ของเขาอาจจะไม่มีประโยชน์อะไรกับงานของเธอเลยก็ได้ ทั้งสองประการนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น ดังนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเธอจะต้องมีวิจารณญาณในการรับฟังให้มากก่อนจะนำมาปรับใช้กับตนเอง จำไว้เถอะว่าการทำอะไรก็ตามเพื่อให้ออกมาเป็นที่พอใจแก่คนทุกคนนั้นไม่มีทางเป็นไปได้ และสิ่งนั้นก็มักจะไม่ประสบความสำเร็จหรอกแล้วยิ่งไปกว่านั้นก็อาจจะทำให้เธอต้องสูญเสียสิ่งสำคัญที่สุดไปอย่างน่าเศร้าอีกด้วยนะครับอย่างเช่นเรื่อง ชายเจ้าของโรงสีและลาชั้นดีของเขานี่แหละครับ